อยากให้คะน้าต้นใหญ่ ต้นละเป็นกิโลขึ้นไปเขาทำยังไงกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะ สวัสดีครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะคะน้าต้นใหญ่ๆเขาทำกันยังไงนี่พวกนี้กินได้นะแต่เราจะให้เขาใหญ่ขึ้นไปอีก เราไปดูกันนะ แดดกำลังมาเลยวันนี้แต่ฝนก็กำลังจะตก ในกระถางนี้ ในกระถางนี้กินไปแล้วนะ เอาไปกินแล้วต้นมันใหญ่มากเลยก็เลยเอาไปกินตอนนี้เราจะดินมันมันมีดินจากกระถางอันนี้เดี๋ยวเราจะมาปรุงดินใหม่นะ แล้วเราก็จะเอา ต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย ถามว่าต้นนี้กินได้ยังกินก็กินได้นะแต่เราดูแล้ว ทรงเขาน่าจะไปต่อได้อีกเราก็จะมาย้ายใส่กระถางใหญ่นะ เพราะว่า พื้นที่ยิ่งกว้างอาหารเพียงพอต้นเขาก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่เราต้องดูนะว่ายังไม่ออกดอกนะ ก้นกระถางก็ไม่มีอะไรรอง เทคนิคนะการ วางกระถางนะหากระถางใบเล็กๆใบเนี่ยคว่ำไว้ใส่ดินแล้วคว่ำไว้นะ ใส่ดินนะในก้นกระถางนี่มีดินนะคว่ำไว้นะ แล้วก็หาพวกเศษหญ้าหรือเศษอะไรก็ได้กาบมะพร้าวอะไรก็ได้วางรอบๆนะพอดีเรามีหญ้านะเพื่อนๆเดี๋ยวหญ้าลงไปแล้วมันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่มากเพราะว่าคะน้าผักรากมันไม่ลึกหรอกรากมันจะลงไปแบบตื้นๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องดีกว่านะ มันจะสะดวกกว่านะโทษนะครับ เพราะถือไปด้วยนั่นไปด้วยมันจะไม่สะดวกนะเอ้ย มองเห็นไหมครับ จะพยายามให้กระชับกระชับนะเพื่อนๆ เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ เห็นนะ เอ๊ะเอาละ เราเศษหญ้าวางลงไปเพื่อเพื่อประหยัดดินเพราะ ผักพวกนี้รากเขาจะลงไม่ค่อยลึกหรอกเราไม่ต้องไปใส่ดินทั้งหมดมันจะหนักด้วยนะ เสร็จปุ๊บ นี่เป็นหญ้าที่เราได้ไว้นะ ก็วางไว้เลยวางให้ให้ชิดขอบกระถางนะให้เสมอขอบกระถางนะ แล้วก็เติมดินหมัก เดี๋ยวเราจะเอาดินเก่าเขาใส่ด้วย นี่ดินหมัก อุปกรณ์ก็ไม่ได้เอามานะทำคนเดียวก็อย่างนี้นะเพื่อนๆเฮ้ย เฮ้ย นี่เป็นดินหมักนะที่เราหมักไว้แล้วนะ มองเห็นไหมครับ ดินหมักสีมันจะสวยมากเลยแบบนี้พืชชอบมากๆออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยร่วนด้วยนะเบาร่วน เราก็ใส่ให้ท่วมท่วม ท่วมท่วมก้นกระถางนะนิดนึงนะเดี๋ยวคุยดูก่อนนะนี่ ท่วมมานิดนึง สักหน่อยนี่แต่นี่มันแฉะแล้วดินมันแฉะเราก็จะไม่เอานะดินของเขาดินเก่าเราดินหมัก ที่เราหมักไว้นะ แล้วเราก็มาเช็คระดับหน่อยเพื่อนๆ ขนาดนี้ก็ได้แล้วแหละ ขนาดนี้กำลังดีนะเดี๋ยวลงเลย เราก็จะใส่ปุ๋ยหมักโรยไว้รอบๆนิดนึง ปุ๋ยหมักพืชสดนะ เราทำเองนะ ไม่อยากให้คลิปยาวมากเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ นี่ นี่ปุ๋ยหมักพืชสดเห็นไหม ลาขาวเยอะมากเลยโรยไว้รอบๆโรยบางๆ ไม่ต้องโรยมากเดี๋ยวเราจะโรยข้างบนอีกทีนึง อืม เสร็จปั๊บ เนี่ยตอนเนี้ยสำคัญมากๆเลยถ้ากระทบกระเทือนรากเขาจะขาด ต้นเขาเริ่มใหญ่แล้ว เรายอมเสียถุงดีกว่า ยอมเสียถุงดีกว่าตัดถุงทิ้งเลย เรายอมเสียถุงดีกว่าตัดถุงทิ้งเลยเพื่อไม่ให้เขารากเขาสะเทือน ถุงไม่เป็นไรไม่กี่บาท ถ้าเราไปรุนแรงมากน่าจะมีปัญหาได้ปึ๊บ ก็ต้องยกนิดหน่อยเพื่อนๆโอ้ไม่อยากให้กระเทือนโอ้โหรากเต็มเลย รากเต็มเลยเพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆรากเต็มเลยก็พร้อมที่จะไปต่อแล้วนี่ แต่เราเราจะต้องปลูกตะแคงนิดนึงเพราะว่า เขาไม่ได้อยู่ตรงกลางกระถาง เราอาจจะต้องตะแคงนิดนึงเพื่อให้ต้นเขาอยู่ตรงกลางนะ โอเคไหม น่าจะได้นะ ขออนุญาตเอาใบออกหน่อยดีกว่าโอ้โหกรอบมากๆเลย อืมฟังเสียงดู เอาออกสักสามใบเสียดายเหมือนกันนะแต่ต้องเอาออก มันเลอะดินฟังเสียงดูโอ้โห กรอบ หนานี่ ครึ่งมิลได้ดูใบเขาหนามากเลยนะโอเค เราก็อุ๊ยโอ้โหสาย เดี๋ยว เอาดินหมักใส่ ว่าจะเอาที่ตักมาก็ลืมเอามือนี่แหละ พยายามให้สั้นๆนะเพื่อนๆขอโทษดีนะถ้ามันยาวก็ ผมไม่ได้วางกระถางตรงกลางนะถ้าเราวางตรงกลางเนี่ย ต้นไม้มันจะออกมาข้างนอกเราก็หลบไปข้างให้ต้นไม้อยู่กลางๆไว้นะ โอ้ดิน หมักนี่ร่วนมากๆเลยเพื่อนๆ ถ้าพืชพูดได้ก็คงจะชอบมากเลยนะ ไม่พอดินหมักเดี๋ยวผมต้องไปเอาอีกโอ้เหยียบสายตัวเองประจำ ดินไม่พอดินไม่พอเดี๋ยวนะขอโทษนะแป๊บนึง ดินหมักมาแล้ว ใส่เข้าไป ระหว่างเติมดินเราก็จะเติมปุ๋ยหมักลงไปด้วยนะเติมเป็นชั้นบางๆนะเพื่อนๆเป็นเหมือนขนมชั้นนะบางๆไม่ต้องหนาเพราะตอนนี้ เดี๋ยวรากเขาเดินออกมาเดี๋ยวเขาจะเจอปุ๋ยพอดีเลยเขาก็จะโต ไว้เรามาดูกันนะว่าเขาจะโตได้ขนาดไหนนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหกเดือนเก้าพศหกหกนะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดโทษที ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูนะว่าผ่านไปเนี่ย เขาจะโตไหมยี่สิบเจ็ดเดือนเก้านะหกหกนะ การที่เราจะให้เขาต้นใหญ่ๆเนี่ย เราต้องดูทรงเขาด้วยนะว่า เขาน่าจะไม่มี ไม่มีทีท่าว่าจะออกดอกนะ มีทีท่าว่าจะไปต่อได้เราก็ ย้ายเขาเลยแต่มีบางต้นนะมีทีท่าว่าจะออกดอกนะ ถ้าออกดอกเขาก็จะไปต่อไม่ได้ละ เราก็จะไม่ยุ่ง ต้องดูทรงด้วยดูทรงเขา ง่ายๆนะเพื่อนๆไม่ยากนะ อยากให้ต้นใหญ่ๆ ก็ต้องดูแลเขาดีๆ อาหารให้พอพื้นที่ต้องกว้างพอนะ ยังไงก็โต ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่โต โตไวๆนะลูกเพื่อนๆเขารอดูเราอยู่นะ อย่าให้เสียชื่อนะเดี๋ยวเติมปุ๋ยหมักไว้ข้างบนนิดนึง โอ้ยปุ๋ยหมักก็จะหมดแล้วเพื่อนๆต้องทำต่ออีกอะพวกนี้มันต้องทำบ่อยๆนะเพื่อนๆอาศัยทำเรื่อยๆ เพราะนานวันไปไนโตรเจนมันจะหมดไปไงมันจะหายไปเหลือแต่ ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม แต่เราต้องการให้พืชผักโตไวต้องไนโตรเจนสูงๆเน้นเน้นแบบทำใหม่ๆทำสิบวันหรือสิบเอ็ดวันหรือไม่เกินสองที่รีบใส่เลย เขาก็จะโตไว เห็นนะพอได้นะเพื่อนๆ เห็นนะขอล้างมือแป๊บนะ เดี๋ยวจะจดวันที่ไว้นะเพื่อนๆนี่ไม่เอานะยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้านะ หกหกนะ เดี๋ยวสักอาทิตย์เรามาดูกันนะว่าเขาจะใหญ่ขึ้นไหมเพื่อนๆ นี่คลิปก็เดินมาสิบนาทีได้มั้ง แค่นี้นะไม่มีอะไรนะเพื่อนๆ ทบทวนใหม่นะ ถ้าเราอยากให้เขาโตไวๆเนี่ยอย่างเงี้ยกินได้แล้วกำลังกินเลยใบนี้หนาดูหลังใบเพื่อนๆเห็นเส้นเลือดครับไหมเนี่ยบ่งบอกว่าเขาเนี่ยเจริญเติบโตได้เต็มที่ อินทรีย์ล้วนๆนะไม่มีสารเคมีนะ แล้วก็ เราอยากให้เขาใหญ่อีกเราก็ต้องให้อาหารเพิ่ม เพิ่มพื้นที่ นะ เพิ่มพื้นที่ก็คือเปลี่ยนกระถางใหม่จากถุง รากเขาเริ่มเดินเต็มแล้วเขาจะไปต่อไม่ได้ถ้าเราอยากให้ไปต่ออีก เขาต้องขยายรากออกไปเพื่อกินอาหารให้เยอะขึ้นเขาก็จะใหญ่ขึ้นอีกดูอย่างพวกนู้นนะมันใหญ่นะแต่ก็ เดี๋ยวจะค่อยกินนี่ต้นนี้ดูแล้วน่าจะไปต่อได้เพราะดูรูปทรงแล้ว ยังไม่มีทีท่าว่าจะออกดอกก็แสดงว่าเขาไปต่อได้ถ้ามีทีท่าว่าจะมีดอกไม่ไม่ไม่ขยายปล่อยเลย กินอย่างเดียวแต่เนี่ย เราจะดูว่าเขาจะใหญ่กว่านี้ได้เยอะไหมวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้าหกหกนะ ถ้าผมพูดเร็วไปหน่อยก็ขอโทษนะเพราะว่า เป็นคนที่ทำอะไรเร็วอ่ะ บางคนก็บอกผมดีดหรือเปล่า แต่ปล่อยเขาไปเถอะไม่เจอถ้าเจอจะตบปากสักทีดีๆบุหรี่ผมยังไม่สูบเลย แต่ไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปมีบางคนก็บอก มึงก็ว่าเราทำอะไรไวๆเขาว่าเราดีดไง ตามนี้นะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ